สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับผม 247UNITS ครับ วันนี้อยู่ในช่วง
247EATING ครับผ
ใช่ซึ่งเป็น
ม
EP 2 แล้วครับ EP แรกไม่ได้มา
ใช่ครับ
แล้วอันนี้อาหารประเทศไหนนี่
วันนี้ไม่มีประเทศชานมไข่มุก10 ร้าน
ย่านทองหล่อ
ใช่
10 ล้านเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันไปทีละร้านเลยนะครับ
เริ่มจากน้องเยียเลยครับ
ไปแบบ
โอเคอันนี้เลยเนาะ
รีบ
ดูซิอันนั้นคืออะไร
ได้ครับ อันนี้คือโอชา
โอชา
คุณ
เอาชา
เอาชาครับผม
ชิม
ๆมา
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
เดี๋ยวแบ่งให้มาผมทำหน้าที่นี้เอง
เราวินนิ่งอย่าไปให้มันกินเยอะ ตอนนี้เราก็ทำการแบ่งใส่แก้วของแต่ละคนไปแล้วนะครับ เรากินหมดแก้วไม่ได้เนาะ มันจะไม่ไปถึงแก้วที่ 10ใช่
ใช่
Let's eat
เป็นไงนี่
หวานครับแต่ว่าไข่มุกเหลวมากคือแบบกินเข้าไปแล้วแบบไม่ต้องเคี้ยวอะบีเบียวมันก็หายไปแล้วอะครับ
ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วยกับวินนิ่ง เป็นคนที่ชอบกินไข่มุกที่มันเหนียวเหนียวแบบเหนียวเหนียวเลยอะแบบเคี้ยวยากอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋ออยากให้เคี้ยวหนึบหนึบเนี่ย
แต่ผมไม่นะผมกลับชอบไข่มุกแบบ
จริงปะ
เคยกินแต่ไข่มุกเหนียวๆอ่ะแต่ว่าไม่เคยกินไข่มุกนิ่มๆอ่ะ
เออมัน
เออผมก็ชอบแบบนิ่มๆแบบ
เหรอ
ใช่ปะ
เคี้ยวง่าย
เพราะมันแล้วแต่ความชอบไงสำหรับผมอะผมว่ามันหอมเว้ยคือหอมเตะจมูกเลยตอนแรกที่ดมแต่หวาน
อืม
ไม่แต่พี่ได้ยินมาว่าเจชอบหวาน
ใช่ไงในที่นี้คือหวานก็หวานเฉยๆแต่ไม่ได้แบบหวานที่ชอบ
แต่ว่าส่วนตัวคือไม่ชอบกินชาหวานครับ ร้านต่อไปมินนิ่งชื่อร้านอะไร
ชื่อว่า Moma's Bubble Tea Bar นะครับ
เอามาเฮ้ยอันนี้ทำไมมันเต็มแก้วอย่างเงี้ย
หก
คนหน่อยเนาะ <laughs> รู้สึกว่าเรา
มันอาจจะจืดเพราะว่าน้ำแข็งมันละลายเข้าไปเนาะ
วางไว้นานแล้วนะครับได้ข่าวว่าปกติวินนิ่งชอบกินชานมไข่มุกมากแล้วเลยไม่ใช่หรอ
ไม่ชอบ
ตักไม่ขึ้นอ่ะ
brown sugar
อ๋อบอชูก้า
มางั้นชิมอันนี้เลย
ชิมเลยครับโมม่าชา เอาตรงป้าเหมือนร้านแรกเลยอะ
เออไม่เหมือน
อืมใช่ผมว่ามันมีความแตกต่างอะ
ชาไม่ค่อยหวาน มันหวานน้อยกว่า
ผมว่าอันเนี้ย
แต่มุกเหมือนกัน
ค่อนข้างจืดไปหน่อยเพราะน้ำแข็งแหละ
อาจจะด้วยน้ำแข็งแต่ว่าพูดตรงๆว่าไม่เหมือนชาเขาคนละตัวกันเว้ย
อืม
แต่
นี่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมชอบน้ำชาอันแรกมาก
นิ่งอ่ะวินนิ่งชอบอันนี้มันไม่
อย่าสะกิดแบบนี้
มัน
หวานนะมันแบบมันมีกลิ่นอ่ะมันเป็นรสชาติอ่ะ
กลิ่นหอม
คือ
เออกลิ่นหอมอ่ะ
ต้องบอกว่ารสนิยมของคุณนั้นจืดจาง
ใช่ครับ
เหลือเกิน
นี่เราพ่อเดียวกัน
แต่ว่าผมอ่ะกลับชอบไข่มุกอันแรกมากกว่ามันนุ่มกว่า
แต่ว่าไข่มุกก็คล้ายๆกันนะอันนี้ก็แบบไม่ได้ยังไม่เจอที่แบบเหนียวใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
ก็เห็นตรงกันว่ามันไม่ค่อยหวานต่อกันเลย
โนบิชา
โดราเอมอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องแข็งขนาดนั้นอ่ะ
ไม่พี่ตูนเขาไม่ชอบกินของอุ่นๆไงเออพี่แล้วจะตักยังไงวะเจ
เอียงเอียง
จะช่วยหน่อยจะช่วย
อ่อนจริงอยากจะตักตักไม่เป็น
อุ้ยดูไข่มุกเขาดิเป็นอย่างเงี้ยเป็นสีเนี้ย
ทุกคนเนี่ยใครแบบว่าจะชอบกินชาไข่มุกที่สุดเลย
อ่า
ไม่รู้อะ
คนกลางแล้วล่ะ
คนนี้
คน
ทำไมทุกคนต้องคิดว่าผมชอบกินไข่มุกมากที่สุดอะ
ก็ตะกี้ยกมือนี่
สั่งเกือบทุกวันไม่ชอบกินได้ไง
ไม่ยกจริงอย่างนี้ เหรอ
ไม่ต้องมาหลอก
หรออะไรพี่ถามใคร
ตอนแบบปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยผมมากินชานมไข่มุกวันละ2 ถึง 3แก้วเลยจริงๆสมัยก่อนอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าชานมไข่มุกดังๆใน
มันฮิตมาก ชานมไข่มุกกับราเมงราเมง
มันฮิตมาก
ใช่ราเมง
กินเลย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 
รู้ผมขอไข่มุกด้วย
คือไม่งั้นก็หก
น้องบอกว่าผมขอไข่มุก โอ้ อ๋อ
ไม่เหมือนโกรธอ่ะ เจ็บ
โอเค
โนบิชา
ผมผิดเอง ดูดไม่ขึ้นด้วย ดูมันติดมาทั้งแผง
อันนี้ไข่มุกเริ่มเหนียวละเริ่มเหนียวละ
ได้ปะ
เชิญให้น้องหน่อยน้องยังไม่โตน้องยังเด็กน้อยอยู่กินหกเลยเถอะเนาะ
ทำไมหกอ่ะ
เรียกว่าอะไรนะ ลูกเยีย ลูกเยีย
อ๋อ
ผมพูดก่อนคนกินหวาน จืดครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นคนชอบแบบ light ๆหน่อยอะไรเนี้ยก็ work มันไม่ได้หวานมากแต่สำหรับผมอะต้องเพิ่มหวานอะต้องหวานแบบ120 ไปเลยอะไรเงี้ย
เอางี้ปกติอะไปกินร้านชานมอะบอกเขาว่าหวานกี่เปอร์เซ็นต์
ก็สุดเท่าไหร่ก็เท่านั้น กินได้แต่ว่าต้องเพิ่มหวาน
อันนี้ผมเห็นด้วยเนาะ
อะไรนะ
รสชาติเนี่ย
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เคลียร์
อันนี้เห็นด้วยคือรสชาติอ่ะมันบางกว่าสองอันแรก
ไม่อยากจะ อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะแบบความเย็นด้วยน้ำแข็งหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อเออ
อย่างนี้ด้วย
ผมว่าไข่มุกมันแบบแข็งครับมันแข็ง
ตรงกลางๆมันเลิศ
เรา ส่วนชาสำหรับผมจืดผมชอบครับ
ผมว่านะคอนเซปต์ร้านเขาเนี่ยอาจจะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับดาวอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างแพ็กเกจของเขาอะไรเงี้ยก็มีรูปดาวติดไว้อยู่ signature ของร้าน
signature ก็ลองชิมไป
อ่ะ
แพ็กเกจเขาน่ารักดีเนาะ
เลยครับผม
มันแตกต่างอ่ะแต่อธิบายไม่ได้อ่ะชามันอะแตกต่าง
ตัวเนี้ยกลิ่นชาหอมมากแต่ว่าจางอย่างโนบิชาอย่างงี้ใช่ป่ะคือกลิ่นชาไม่ค่อยชัดแล้วจางด้วยอ่ะไม่หวานอะแต่เนี้ยไม่หวานแต่กลิ่นชาแบบขึ้นมาเลยอะกลิ่นชาไม่เหมือนกับ3ตัวที่เพิ่งกินไป
ไข่มุกเหนียวเหนียวดีครับแบบไม่เหนียวมากกำลังกลางๆผมว่าก็ดี
ผมชอบอันนี้รู้สึกว่ามุกมันเคี้ยวเพลินดี
ผมว่าอันนี้มันมีเดียมอะแบบทั้งความหวานทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
มัน
อืม
มันกิน
มันแบบ
อืม
ง่าย
แล้วก็เหมือนที่ทุกคนบอกแหละว่าแบบมันหอมหอมกลิ่นชาใช่
หอมจริงนะ หอมแบบเตะขึ้นมาเลยอะ
หอมครับ
มาที่อันที่ 5 ครับฟูกุมัทฉะเขาบอกว่า Product of Kyoto จริงๆ เหมือนเขาจะเป็น Product ที่สำหรับชาเขียว เมนูหลักของเขาอะเป็นชาเขียวใช่ไหม
อ๋อฟูกุมัทฉะ
ใช่ใช่
เข้มเลยอ่ะ
เอออันนี้แบบแตกต่างสุดเลย
ผมก็เลย
อันนี้หอมดี
กลิ่นหอมมากครับแบบนำอันที่ผ่านๆมาเลย มีความเข้มข้นกว่าทุกอันด้วย
ก็อย่างที่เยียพูดไปนะครับ รสชาติชามันแบบเข้มเข้มขึ้นเยอะเลย
ว่ามันแบบมันเข้มขมๆอ่ะ
เออ
มันขมๆที่ลิ้นอ่ะ
แล้วชอบไหมชอบไหม
ผมว่ามีอันที่ผมชอบกว่านี้
แต่สำหรับผมอะชอบมาก ผมชอบชาที่มันมีรสชาติขมอะชอบแบบพวกโกโก้เข้ม dark โกโก้อะไรอย่างงี้ด้วยมั้งก็เลยแบบชอบชาญี่ปุ่นแบบนี้ อร่อยหอม
ที่กินมา 5 อันอะโอ้ยตอนเนี้ยอันเนี้ยคะแนนในของตัวเองอะคือนำโด่งเลย
แอบให้คะแนนเหรอ
เอ้ย เราเองอะก็ไม่ได้กินแบบหลายร้าน ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ย10 ร้านตรงเนี้ย ถ้าเราเลือกกินอะกินอะไรดีวะ ซึ่งไม่เคยได้ยินชื่อพูดตรงๆ แปลกใจไม่ใช่รสชาติที่คาดกลิ่นชาคือตีขึ้นมาเลย แล้วก็เข้มแล้วก็ หวาน
มันไม่ใช่หวานเลี่ยนเนาะ
เออเหมาะสำหรับแบบอยากกินเพื่อแบบว่า active
ให้ตื่นตัวอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันหวานแบบชาชาแบบระหว่างนี้พี่ตุ้มก็กำลังเสิร์ฟอีกร้านหนึ่งให้อยู่
จริงนี่ผมก็ให้คะแนนไว้นะ แต่ผมว่าก่อนจะหมดเนี่ยต้องมีอะไรที่แซงได้บ้างแหละ
อืม
ชาบา BKK เฮ้ย พี่ตักไข่มุกให้เขาดูหน่อยดิเขาบอกว่ามันเป็นไข่มุกข้าวไรซ์
ผมกำลังจะถามเลย
ไข่มุกข้าวไรซ์เบอร์รี่เฮ้ย
ไม่เคยเห็นไข่มุกแบบนี้เลยอ่ะ
อันนี้มันสำหรับคนที่เขา ออกกำลังกายลดน้ำตาล
เป็นไรซ์เบอร์รี่
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มันจะหวานด้วยตัวเองเลย
ชาบา
หอมอ่ะ ไข่มุกเขาเหลวมาก
แปลก
ไข่มุกเขาแบบ
มันเป็นข้าว
มันคือข้าว
มันรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นข้าว
โหมันคล้ายๆบัวลอย
เนื้อสัมผัสใช่ไหม
เออมันเป็นไข่มุกที่แปลกก็เป็นไข่มุก healthy อ่ะทุกคนเออมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
พูดถึงตัวชาก่อน หอมมันไม่ได้หอมโดดอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าพอกินเข้าไปอะเฮ้ยมันมีความเข้มๆแล้วก็แบบละมุนละมุนอยู่ ไม่ได้หวานแล้วก็ไม่ได้เข้มเหมือนฟูกุแต่ไม่จางนะ
ไม่รู้เหมือนกันเออไม่จางเลยไม่จาง
ไม่จาง
รสชาติมันเฉพาะตัวมากร้านชาบาเนี่ย
Fire Bear นะฮะ
นี่ครับ เป็น love series ด้วยนะ ตอนเนี้ยแก้วเป็นรูปหัวใจ
คอนเซปต์เขาคือนี่เว้ย พอเขาพ่นไฟเสร็จใช่ป่ะเขาก็จะยื่นออกมาจากปากหมี
ที่คนหยิบอะมาปุ๊บก็ติด
ล่วงล่วงล่วง
เขี้ยว เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยผมน่าจะชอบเพราะว่าเป็นไข่มุก brown sugar ด้วย
วินนิ่งบอกว่าวินนิ่งชอบ brown sugar ไม่ใช่หรอ
ใช่ ขอบคุณครับ
ไข่มุก brown sugar
วินชอบวันเนี้ยมันมีรสชาติแบบนมสดอยู่ด้วยป่ะครับในเนี้ยซึ่งผมชอบครับผมชอบนมสด
ผมชอบไข่มุกเพราะมันเป็นไข่มุก
ไข่มุก
brown sugar ใช่
เอ้ยแต่มุกหวานมีรสชาติ
อยากตักไข่มุกอยากตักไข่มุกอันนี้แล้วก็ไปใส่อันนี้
หวาน
ไข่มุกดีหวานแล้วก็หนึบกำลังดีเลยผมไม่รู้ว่าความที่เขาใส่น้ำแข็งมามันเลยทำให้ชามันจืดลงไปมันจางมากจางจนแบบผมไม่ได้กลิ่นชา ผมได้กลิ่นนม
พอมันเป็นมุก brown sugar ใช่ไหมผมรู้สึกว่าตัวน้ำตาลทรายแดงหรือว่าตัว brown sugar มันไปรบกวนแบบรสชาติของชาจริงๆอ่ะ
พอเรากินเข้าไปอ่ะแล้วก็ได้กลิ่นชาก่อนพอเราจะเคี้ยวมุกปุ๊บก็จะมีกลิ่นของแบบ
เข้าอ่ะ อ่า อืม
รสชาติอันนี้ออกมา
อืมก็คือนั่นแหละ
ใช่
มันส่งเสริมตัวชาอืมอืม่
ก็แบบ ใช
นี่คือ MT ครับผมเหมือนเขาให้น้ำแข็งแยกมาใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ใส่
โอ้โห
เฮ้ยแต่ผมชอบความหอมเนี้ยมันคือกลิ่นอะไรอ่ะเหมือนอะไรสักอย่างนึกไม่ออกอ่ะ
มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยใช่
มันหวานไปสำหรับผม
มันต้องใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ย
แค่นี้เลยใช่ต้องใส่น้ำแข็งอันเนี้ยแบบโคตรหวาน บวกกับไข่มุกก็หวานก็หวานขึ้นไปอีกแต่ว่าหอมครับอันนี้ก็หอมเป็นอีกอันหนึ่งที่หอมมาก
ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนของหวานของไทยนี่แหละไหนๆไม่กินกับน้ำแข็งนะครับ
ไม่ไหลไม่ไหลนะสำหรับคนชอบกินหวานแล้วก็ใครเคยกินลอดช่องวัดเจดที่มันเป็นน้ำราดอ่ะเหมือน เอาจริงๆมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนจริงๆนะ
ก็คือเหมือนขนมไทย
ต่อไปคือกาก้าครับ อันเนี้ยไข่มุกน่ากินสุดผมชอบไข่มุกอันนี้สุดเลย
ตอนเขาทำเหนียว
หนึบๆแล้วก็อันเล็กๆอ่ะเอออร่อยดี
มันเหนียวเหนียวอ่ะ มันสู้ฟันสู้ฟัน
อืม
ผมก็ชอบไข่มุกอันนี้ครับคือมันเหนียวเหนียวอ่ะแล้วมันแบบ
ชอบความรู้สึกเวลา
ดึงดึงอ่ะ
เราดูดแล้วไข่มุกแบบฟูบขึ้นมาแบบนั้นอ่ะ
ใช่ มันเจ๋งอ่ะ
รสชาติชาหวานพอดีไม่จืดไม่จางเลยชาเนี้ยกินได้ตลอดไม่เลี่ยนอ่ะ
ชอบไข่มุกเหมือนพี่ตูนครับเคี้ยวง่าย
เออก็แบบนั่นแหละกินได้เลยอ่ะใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่ก็ได้
ใช่ กินแบบได้เรื่อยๆ
กาก้าเนี่ยเหมาะสำหรับคนกินหวานนะละมุนหวานหวานกลิ่นชาชัดอะไรเงี้ย
ก็วนเวียนมาถึงร้านสุดท้ายแล้วครับ
เป็นนายเขย่าครับผม
หรือว่า Mr. Shake นั่นเอง
มิสเตอร์เชคครับคิดว่า เป็นไงลองดูอ๋อนี่ไม่ต้องกินก็พูดได้เลยเหรอ
เปล่าเปล่า
วินชอบไข่มุกอ่ะ
ไข่มุกมันเหนียวมันติดฟัน
มันอร่อยอ่ะ
มัน
คือผมชอบไข่มุกก้อนใหญ่ๆอยู่แล้วครับมันเอาจริงๆผมชอบหมดแต่ว่าอันนี้มันแบบกินแล้วมันไม่แข็งอ่ะมันแบบนิ่มอะครับมันก็เหนียวอ่ะ มันอร่อยอ่ะ
เอาจริงอร่อยแต่ว่ามันจางลงไปเยอะเพราะว่าน้ำแข็งมันละลาย ถ้าเกิดว่ากินแบบตอนที่แบบได้มาใหม่ๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะ work นะต้องพูดก่อนว่า Mr. Shake เนี่ยไม่ได้อร่อยแค่ชานมก็มีเมนูอื่นอีกเยอะมาก
อ๋อใช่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 
เมนูที่สดชื่นสดชื่นอะไรเงี้ยก็มี
ผมว่าไข่มุกอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันถึงจะใหญ่ไปหน่อยก็แต่ว่า
ก็เอาเลยไข่มุกใหญ่ไปหน่อย
กินแล้วอิ่มอ่ะก็บอกแล้วว่าชอบพี่ตูนชอบอันนี้เล็กๆแต่อันนี้ชาอร่อยดีกินง่ายครับ
อ่า ผมชอบไข่มุกนะมันเต็มปากเต็มคำเดียวมันเคี้ยวเพลินอะไม่รู้ว่ามันจะแบบอยู่อันสุดท้ายหรือว่ามันจะละลายไปแล้วมันกำลังดีอะเพราะว่าเรากินสองอันท้ายๆแบบที่มันหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ยอร่อย
ครับจริงๆแล้วอ่ะก็จะบอกว่าอร่อยทุกอันเลยแต่ร้านก็มีแบบเอกลักษณ์แบบต่างกันทั้งกลิ่นทั้งชาไข่มุก
Yes
ใช่ถ้าเกิดใครที่อยากกินหวานมากหวานน้อยเดี๋ยวนี้เขาก็เลือกสั่งได้แล้วใช่ไหมเออเราชอบกินแบบหวานน้อยก็เออบอกเขาหวานน้อยอยากกินหวานหวาน
เออ แมน
อืม
ก็หวานมากแบบนี้
ใช่คือทุกร้านน่ะก็คงจะมีให้เลือกแหละว่าชอบกินไข่มุกแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็สั่งกันได้ใช่ใช่
มีมุกหลายแบบ
ที่เห็น10ร้านนี่ไม่ใช่ร้านเด่นร้านดังหรืออะไรนะที่เรารวมมาแต่เป็นร้านแถวออฟฟิศทองหล่อของเรานี่เองใครแวะเวียนมาทองหล่อนี่อยากจะกินชานมไข่มุกสักแก้วอะไรเงี้ยก็ดูคลิปพวกเราครับแล้วก็เลือกสรรได้เลยตามความชอบของตัวเองเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากมาซื้อเองที่ร้านก็ Food Delivery
โอ้
ส่งถึงที่เลยแล้วก็ใครไม่อยากประสบปัญหาแบบเอ้ยน้ำแข็งละลายอะไรเงี้ยบางร้านเขามีเป็นแยกน้ำแข็งให้
โอ้โห นี่เรากินตั้ง10ร้านนี่จะไม่มีสปอนเซอร์หน่อย
ใส่สีเสื้อมาขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย หรือว่าจะเป็น
ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
กดแชร์ครับ
กด Subscribe ครับ
คอมเมนต์ด้วยครับ
กดกระดิ่งไหมครับ
กดแจ้งเตือนเนาะโอเคครับผมขอเนี่ยไปกินน้ำล้างปากก่อนนะครับผมครับเจอกันครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อย่าลืมไปกินนะมา